มันก็จะ
เหี้ย
แก๊งกาก
แก๊งขยะ แก๊งขยะตายส้นตีนกูตลอดชาติตลอดไปสัตว์จำไว้น้อง
ได้ตำรวจมาหนึ่งนะได้ตำรวจมาหนึ่ง
ส่งโลให้เพื่อนเลยพี่ส่งโลให้เพื่อนเลยใครว่างอ่ะไปช่วยพี่ช้อนหน่อย
เพิ่งห่อ
มาหน่อยมาหน่อย
ได้นะได้นะพี่ได้ไก่เจสมาตัวหนึ่ง
แต่ยังไม่ห่อเพื่อน
980พี่ส่งโลให้เพื่อนเลย
เพราะว่า
ยังไม่ห่อยังไม่ห่อ
รอดักเฮ้ยมึงรอดักตรงนี้เลยนะมึงรอดักตรงเนี้ยตรงไอ้แจ็คเนี่ยใครว่าวิชั่นขาวอ่ะ
เทสลาคันเมื่อกี้ใครไปไหนวะที่มาหาพี่อ่ะ
พี่ไม่ต้องถามมาเทล่าหรอกพี่ส่งข้อความมาจบเลย
เบอร์อะไรเบอร์อะไร
4980
มันออกตรงนี้เลยนี่หว่า
เนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยตรงขยะเลยที่กูบอก
ที่พี่ออกอ่ะมันเจอพี่เจอยัง
ยังไม่ห่อเพื่อนเดี๋ยวรอ
ตู้หมดยังอ่ะพี่ชอน
22
มึงจำไว้นะ
กี่ตัววะ
ออกถึง20ออก
มึงจำไว้นะไอ้เด็กเหี้ย มึงจำไว้นะไอ้สัตว์ว่าสิ่งที่พวกมึงทำมันโง่ชิบหายแล้วมันต่ำแล้วมันสกปรกแล้วสดสุดที่จะโสโครกนะไอ้สัตว์เลิกทำเลยนะไอ้เด็กเหี้ยอะไรบ้าไอ้น้อง
มันทั้งโลกแล้วไอ้เหี้ย
ไปดูด้านหลังได้ปะเฟยไปดูด้านหลังได้ปะ
เขาถึงไม่นี่ไงไม่อยากเล่นกับมึงเลย
พี่ก้าพี่ดูหลังโรงพยาบาลนี่มันแกล้งยิ้มหน่อยวะ
ไม่รู้มันวิ่งทะลุไปไหนแล้วตอนเนี้ยแต่มันอยู่ในนี้แหละอยู่ใน
มึงเฟี้ยวจริงแต่มึงเฟี้ยวในแค่วงพวกมึงอะไอ้สัตว์กูบอกให้ที่มึง
เฮ้ยไอ้เทสลา
ไอ้เหี้ย
เบอร์อะไร
ก็เสี่ยวไอ้เหี้ย
4980
980ชอน
โอ้
เฮ้ยคุณพี่ออมครับซับล่วงหน้า3 เดือนครับ
เช็คดีๆนะมึงขับเหยียบแม่งให้หมดเลยพงพุ่มมามึงเหยียบแม่งให้หมด
เฮ้ยมึงอย่าไกลมันก็ได้ก็มาก็ได้นะเอาจริงๆอะมึงดักข้างหน้าตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยมันจะวิ่งออกไกลๆไปข้างหน้ามึงดักข้างหน้าก็ได้
ตำรวจ3คันอยู่เขาค่ายทหารนะ
พี่ลงหาพี่ลงหา
เต็มนอกเมืองนะ
อันนี้ชัดกว่าปะอันนี้ชัดกว่าปะ
รางน้ำรางน้ำเนี่ย
กลับนะ
นี่ไง
มันจะยิงมึงปะ
มึงเอาศพมา
ลางน้ำลงมาลางน้ำพี่ยิงมัน
เดี๋ยวเสีย timing มึงรอไปฟาร์ม
อุ้ย อุ้ย มันยิงมึงอะเพื่อนเอ้ยมันชนมึงอะเพื่อนเอ้ย เอ้ย
เฮ้ยไม่เห็นคนเหรอไอ้เหี้ย
ดูเดี๋ยวมึงดูมึงนอนแล้วมึงดูไว้ความโสโครกของพวกมึงคือเหี้ยอะไรมึงดูไว้
เฮ้ยมี vision ขาวนะ vision ขาวบังกูนะ
คนมีศพเริ่มห่อไปได้เราไป แยกเลยไปแยกห่อไป
ไม่เห็นคนไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้ก็หอนะ
ไอ้เจ
ช่วยไม่ได้เลยพยายามช่วย
ไม่อย่างงี้
เฮ้ยเอาไปพี่กลับไปจุดเดิมก่อน
เดี๋ยวกูรอแถวนี้โอเคป่ะชมไปสถานีซ่อมรถกลับมา
เฮ้ยมันยังมีอยู่อีกนะอย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งออกนะ
แบ่งไว้บางส่วนอ่ะเพราะมันมีเพื่อนห่ออยู่แล้วด้วยมันต้องช่วยเพื่อนอ่ะมันต้องห่อช่วยเพื่อนอ่ะ
ได้หน่อยดีพอดอ่ะ
เดี๋ยวรอดู
เฮ้ยขอรถประมูลหน่อยเดี๋ยวมีใครขับรถประมูลยังไม่มีศพป่ะ
ฟิล์ม อยู่ป่ะฟิล์ม
เอ็นเอ็กแจ็คขับไหม
ไม่ผมไม่ได้จะขับจะเอาศพให้จะเอาศพให้
พี่แจ็คพี่มาว่าสิก็ได้พี่ไม่ได้ไม่น่าได้ใช้แล้ว
ฮอลำนึงนะขอแลบนะขอแลบ
เอ้ยงั้นมึงขับมาให้พี่ได้ป่ะโฟนมึงอยู่ไหนอะ
อยู่ไหนผมอยู่ในเมืองผมอยู่ใน
อยู่ในเมืองอยู่ในเมืองไอ้ตรงข้างสุสานอะ
เลนจบดิกินเลนจบดิไอ้เขาเมื่อ
ข่าวใครอ่ะ
กำลังไปพี่ผมอยู่
ไปเลยครับไปแล้วครับหมอไปครับ
มาเดี๋ยวส่งโลให้ได้บนเบอร์อะไร
760พี่3760
สู้หมดแล้วใช่ไหมพี่เจอปะ
เหลือกี่ตัว
3760ใช่ปะ
ยังเหลืออีกนะยัง21อะรอก่อน
3760หรือ10นะ
ไว้ได้มาตัวหนึ่ง
3760 3760ไอโฟนตรงเนี้ยโฟนตรงสุสานนะน้องข้างสุสานอะ
กินเลนกินเลนรีบถึงกินเลน
มาดิมขับมาดิ
เอ้ยซื้อบัตรไว้นะโฟนซื้อบัตรไว้นะ
ได้มากี่ศพอะกดวอลให้ดูหน่อยดิตอนเนี้ยคาตีนอยู่อะ
กูห่อแล้ว
มาผมได้มา
ห่อเลยห่อเลย
ห่อไปเลยห่อเลยห่อเลยพวกนั้นห่อเลยห่อเลยมึงห่อเลยมึงห่อเลยเยอะขนาดเนี้ย
เมาคนนึงเมาคนนึง
20ตัวนึงนะแล้วก็ทุ่ม30
อุ้มเลยไหมเพื่อนหรือจะ
ไม่เดี๋ยวรอ50มันเห็นแล้วก็ค่อยห่อ
ตัวปืน
แต่มึง
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา
ทุ่ม31
เคอยู่แลนดำนะแลนดำแลนดำ
ยังไม่ได้ยังอยู่
ชนจนกรอบหมดเลยยัดแม่แม่งแบบทุเรศจัดเลย
เฮ้ยสัตว์มึงหลุดด่าอะไรเนี่ย
เดี๋ยวร้านหน้ากากออกเยอะมากนะ
ไม่เอาไอ้เหี้ย
หน้ากากกลับมาเฟกลับมามีปืนมีปืน
ห่วยแม่งแบบทุเรศเกินมันบัมไม่ได้นะมันชนไม่ได้นะเว้ยคือในจังหวะที่
ไม่แต่ว่ามึงก็ผิดเพราะว่าแต่ว่ามึงผิดแต่ว่ามึงไม่ได้ด่าใครไงมึงแค่อุทานออกมา
ผมยึดตำรวจให้อยู่นะเป็น10 คันเลยนะตรงผม
ช่วยสินหน่อยช่วยสินหน่อย
ถึงยัง
มา
เอ้ยมึงเอาให้มันไปไล่เคนปะ
ผมมาช่วย
ใช้เทล่าอยู่ปะ
หรือว่าไง
ใช้คันนี้อุ้มได้นะเว้ยเพื่อน
มึงเอาคันนี้ไปไล่เถอะไม่เอาละ
มึงเอาอาหารส่วนไปช่วยเพื่อนในโฟน
เอาไปช่วยเพื่อนเลยแม่ง
อุ้มได้เพื่อนมันชิลไงเพื่อน
เสาสี่เอ้ยเสาสี่ไม่มีใครอยู่หรอเสาสี่มีคนอยู่ปะ
ได้อยู่อะ
ตัวผมอยู่ผมด้านหลังหาพี่ขับมา
เจอว่าสินได้ปะ
ตอนนี้พี่ผมตกนะผมตกนะ
เดี๋ยวพออุ้มเฮียเสร็จแล้วก็ไปหาแอดมินไอ้มึงกดไปเลยบอกว่าผมหลุดด่า
ไปช่วยกันได้ว่ากันไว้เผื่อ
ไล่หมอมาไล่อยู่ไหนไล่
ไปกำลังไป
กูห่อ
เดี๋ยวเกย์
ตู้หมดแล้วนะออกตู้หมดแล้วนะเหลืออีก
เดี๋ยวเราอุ้ม
ร้านเพื่อนชิวไม่คิดอะไร
ไม่เดี๋ยวอุ้มเดี๋ยวรอ4 ทุ่มก็ได้รอ4 ทุ่มรอรี4 ทุ่มอ่ะ น้องก็ไปแจ้งกันนะตอนรีอ่ะ
ได้ป่ะสินได้ป่ะ ได้ป่ะ สวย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  กับคุกว่าอันนี้มันเอาจุ่มแล้วฮะ สวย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  เดี๋ยวไปเอาถุงห่อนะเพื่อน
เออ
อย่านัวอย่านัว
ใครมือว่างไปเอาศพที่แก้วาน
มันมีบุคคลที่3ครับพี่
วันนี้เป็นวันสงกรานต์
ที่มันโดนเพราะมันขับR50เอ้ยไม่ใช่ ที่มันโดนเพราะมีบุคคลที่3ครับมันมีบุคคลที่3
I know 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 ฟังครับทาวิสกัดเย่ แจ้งไปชิวๆ2 ล้านชิวๆคิดอะไรแย่คุณหล่อพี่เกตพี่ขอตังค์หน่อยพี่ชายอ๋อลืมไปโดนแบน ดูอยู่หน้าดูอยู่หน้า
ไม่มันต่อให้มันไม่ผิดกฎเซิร์ฟแต่ว่าผมก็ไม่โอเคที่เพื่อนผมจะมาด่าอะไรพวกนี้ให้คนอื่นได้ยินอ่ะถ้ามันด่ากันเองเงี้ยมันพอได้ไง แต่ถ้ามันมีบุคคลที่3อยู่ด้วยไงเขาก็ไม่อยากฟังหรอกคำพวกนี้ก็แจ้งไปก็จบแบบเรา ผมใจพอผมใจถึงพอง่ายๆ
โง่ไอสัตว์มึงไม่ต้องพูดไม่รู้จักมึงไม่ต้องพูดอยากจะหักมึงไม่ต้องพูดกิตติศัพท์
โหลครับพี่ชาย